สวัสดีค่ะ คอมพิวเตอร์มีบทบาทสำคัญมากในการทำงานในปัจจุบันนี้นะคะ อาจารย์นักวิจัยจากโรงเรียนบ้านแม่ตืนจังหวัดลำพูน จึงได้นำบทเรียนมาพัฒนาในคอมพิวเตอร์ ช่วยให้น้องๆสนใจการเรียนมากขึ้นค่ะ
สาเหตุที่ทำสื่อตัวนี้ก็เพราะว่าสื่อมันไม่ค่อยที่จะทันสมัย เราก็เลยอยากจะรวบรวมข้อมูล แล้วก็ทำเป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนขึ้นมา เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้มีแหล่งข้อมูลที่ใช้สำหรับการค้นคว้า ก็จะมีการ์ตูนนำเข้าสู่บทเรียนช่วยกระตุ้นความสนใจให้กับนักเรียน แล้วก็มีภาพเคลื่อนไหวพร้อมเสียง นักเรียนก็จะเข้าใจในเนื้อหาในบทเรียนมากยิ่งขึ้น บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโรงเรียนของเราเราก็ยังพัฒนาต่อยอดไปยังกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆอีกต่อไป เพื่อที่จะพัฒนาการศึกษาให้กับนักเรียนต่อไปเรื่อยๆค่ะ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี